นี่ตรงนี้นะครับผมไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ว่าคุณภาพข้างในนะครับ หลักพันแน่นอน และนี่นะครับก็คือรอกตัวใหม่นะครับ Ethereum สวยไหมครับ ลื่นดีไหมครับ กันน้ำด้วยครับผม ห้าจุดกันน้ำนะครับ เก้าลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ มาถึง หก เบอร์ หก เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับรอก Ethereum นะครับกำลังเบรกสูงสุด สิบแปด กิโลกรัม หนักมากนะครับผม เห็นแบบนี้นะครับผม ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท นี่ตรงนี้นะครับผม ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ว่าคุณภาพข้างในนะครับ หลักพันแน่นอน ลื่น สวย ที่สำคัญนะครับ กันน้ำ ห้าจุด ห้าจุดกันน้ำ ตัว body นะครับ เป็นกราไฟต์น้ำหนักเบา แข็งแรงนะครับ ตัว spool ทำการเตาะร่องมาแล้วนะครับ ไล่ความเบาสวยงามด้วยนี่เห็นไหมครับ กล้องแพนหน่อยนี่ นะครับ ภายนอกดูสวยงามโฉบเฉี่ยวทันสมัยนะครับ แขนเป็นโลหะนะครับผม เป็นแขนเกลียวด้วยนี่ นี่นะครับ เป็นแขนเกลียวนะครับพร้อมซีลกันน้ำ knob อลูนะครับ แต่งมาเรียบร้อยแล้ว อัตราทดนะครับ รอกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ห้าพัน หกพัน อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่ง ไปเล่นเกมใหญ่ได้นะครับ ปลาใหญ่ๆนะครับผม ผ่ารอกกัน อันนี้นะครับ คือรอก Ethereum เบอร์ หกพัน นะครับ เราจะมาทำการผ่ารอกตัวนี้นะครับ ว่าในนี้ มีลูกปืนกี่ลูกนะครับ มีซีลกันน้ำทั้งหมดกี่จุดนะครับผม พร้อมไหมครับมาเร็วลุย อ่า จุดแรกนะครับ ฝา spool นะครับผม ฝา spool มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แป้นบิดฝาเนี่ย ขนาดใหญ่ด้วยจะให้จับง่าย บิดง่าย เพิ่มเบรกง่ายลดเบรกง่ายนะครับ นี่ และในฝานี้นะครับ จะมี click alert นะครับ click alert คือคลิกเสียงเวลาเราหมุนเพิ่มหรือปรับลดเบรกนะครับ นี่เสียง ทำให้เรารู้ว่าเราเพิ่มเบรกมามากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อ่ะแกะดูก่อน ฝาบิดง่ายนะมันใหญ่ ฝาใหญ่ดี คนมือใหญ่เนี่ยน่าใช้งานง่ายมากนะครับ เปิดฝาปุ๊บนะครับ จะเจอจุดแรกนะครับซีลกันน้ำกันน้ำกันฝุ่นละอองเข้ามาในห้องเบรกนะครับ อ่า ต่อมาเป็น spool รอกนะครับผม เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับกลึงขึ้นมาจากชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ไดสีเซาะร่องนะครับน้ำหนักเบา ปุ่มเก็บสายสวยงามมากนะครับ เหมือนรอกตัวแพงๆอ่ะนะครับ โอ้ กังวานมากเลยครับนี่ อันนี้เป็นห้องเบรกนะครับ มาแกะดูกันก่อนเร็ว แผ่นเบรกนะครับเป็นแผ่นเบรกน้ำมันนะครับผมเบรกน้ำมันนะครับ นี่นะครับ แผ่นเบรกมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับนี่เป็นแผ่นเบรกน้ำมัน นะครับนี่อย่างนี้นะ ชุดคลิกเสียงนะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็น V System นะครับนี่ตัวนี้นะครับแข็งแรงข้อดีของมันเนี่ยคือเอ่อเวลาเราคลายเบรกอ่อนมากใช่ไหมครับตัวคลิกเสียงเนี่ยก็จะคอยบังคับให้เราเนี่ยมีความไหลลื่นมีความอ่อนแค่ระดับนี้นะครับจะลดปัญหาปลากระชากสายปุ๊บสายฟู่พันรอกตกน้ำนะครับ แข็งแรงไม่หักนะครับ V System นะครับจาก Weebass อ่าต่อมานะครับอันนี้เป็นชุดกันฝุ่นกันน้ำนะครับนี่ จุดสองคือตรงนี้นะครับ ซีลกันน้ำนะครับกันเข้าไปในห้องลูกปืนการตีกัดนะครับผมถือว่างานละเอียดมากเลยนี่ อ่าอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับชุดแต่งบนโรเตอร์ตัวใหม่นะครับทำสีมาตัดกับสีรอกอันนี้คือสี silver blue grey อืม อ่า ชุดโรเตอร์นะครับผมอ่าถอดโรเตอร์ออกนะครับตัวโรเตอร์นี้จะเป็นวัสดุเป็นจะเป็นกราไฟต์นะครับผมกราไฟต์ ทำสีมาเรียบร้อยมากเลยนะครับนี่สีทำมาดีเนียนแล้วก็ อันนี้จะทำเข้ากับชุดแต่งชุดนี้นะครับรับเข้ากันเก๋ ล้ำ นี่นะครับ แขนกว้านเป็นแขนกว้านกับตัวสปริงนะครับทดสอบมาแล้วมากกว่า ห้าพัน ครั้งนะครับแข็งแรงดีแล้วก็ เอ้ยนี่แบบนี้ แข็งนะครับ อ่าต่อมานะครับแกะห้องลูกปืนการตีกลับนะครับผม ชุดห้องลูกปืนการตีกลับนะครับจะมีมีบล็อกอันนี้มาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ใต้บล็อกอันนี้จะมีซีล เอาไว้กันฝุ่นกันน้ำนะครับอีกชั้นหนึ่งซ้อนไปอีกโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่รอบตัวไม่ถึงพันบาทแล้วครับเนี่ย ให้มาเยอะมากเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับชุดนี้นะครับอ่า รอบตรงนี้นะครับแขน จะเป็นแขนเราแขนเกลียวนะครับแขนเกลียวไขง่ายถอดง่ายพับง่ายนะครับ นี่ไงนี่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  อ่ะกันน้ำนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับต้องมีสองฝั่งสิใช่ไหมแกะก่อน อ่าครับนี่ ชุดฝั่งแขนนะครับชุดฝั่งฝาปิดนะครับมีซีลกันน้ำทั้งสองจุดเลยนี่เห็นไหมครับ อ่า ตัวแขนนะครับเป็นโลหะ metal handle นะครับ แข็งเป็นแขนพับนะครับเกลียวปล่อยข้างในนะครับ ตัว ตัว knob นะครับผมเป็นอลูนะครับเบาเบาเบามากเลยอ่ะ อ่ะแกะดูก่อน ในนี้น่าจะมีลูกปืนหรือเปล่า อ่า อุ้ยโอ้โหดูดิ นี่ ลูกปืนนะครับผม มีลูกปืนนะครับอันนี้นะครับหนอบในในหนอบนะครับจะมีลูกปืนด้วย มีกี่ลูกเอ่ย หนึ่งลูกนะครับ โอ้โห นี่นะครับในหนอบนะครับ ใส่มาท้าย ใส่มาหัวนะครับหมดปัญหาลื่นชัวร์แน่นอนครับผม อ่า มีชุดชุดลูกปืนการตีกลับนะครับ ตอนนี้มีลูกปืนนะครับลูกปืนหนึ่งตัวนะนี่บนการตีกลับนะครับ นี่นะครับ ลูกปืน อีกหนึ่งลูกนะครับอันนี้ เฟืองเฟืองเกียร์พิเนียนนะครับอีกหนึ่งตัวนี่ อันนี้บอกการตีกลับนี่นะครับ ลูกปืนเก้าบวกหนึ่ง แน่นจริงครับผม นิ่มนวลนิ่มมากลื่นบืด เดี๋ยวแกะห้องเครื่องนะครับ อันนี้จะพบลูกปืนหนึ่งจุดนะครับ ฝาฝั่งซ้ายนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ทำมาจากวัสดุกราไฟต์นะครับ เบาแล้วก็ แข็ง ทำสีมาเรียบร้อยดีนะครับสีนะครับนี่พ่นมาเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับ ชุดหลอดเก็บสายหลอดชักสายนะครับ ใส่จระบีมาให้หนาพอสมควร นะครับชุดเฟือง เฟืองหลักนี่ครับนี่อ่ะ ตรงนี้มีซีลกันน้ำอยู่หนึ่งจุดนะครับตรงนี้นี่นะครับเห็นไหม ตรงเฟืองจะมีซีลกันน้ำด้วยนะครับอันนี้มีความหนาตรงแกนนะครับแท่งใหญ่มากเลย หนามากต่อมานะครับผม ในเบ้าเฟืองตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่านี่ นี่นะครับ แล้วก็ในฝาฝั่งขวานะครับอีกหนึ่งจุดคือลูกปืนนะครับ เพิ่มความลื่น smooth ให้กับรอกนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าในรอบนี้มีลูกปืนเก้าบวกหนึ่งจริงไหมนะครับแล้วมีซีลน้ำกี่จุดกันแน่นะครับมาดูกัน และนี่คือลูกปืนทั้งหมดของรอกนะครับ มีตั้งแต่ ลูกปืนลูกปืนตรงสปูนลูกปืนลาย roller นะครับ แล้วลูกปืนห้องเครื่องทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบวกหนึ่งนะครับผม เก้าบวกหนึ่งครบถ้วนนะครับอ่าต่อมา ในส่วนของซีลกันน้ำนะครับก็จะมีหนึ่งชุดที่ฝาที่เฟือง ฝาปิดกันฝุ่นรอกนะครับแกน แล้วที่แขนนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วเสริมมาที่อันนี้อีกบูทใต้ฝาปิดกันตีกลับนะครับ ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกหนึ่งนะครับโห อ่า โอเคครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรอก Ethereum นะครับ Ethereum ตัวใหม่จาก Weebass นะครับ มี หก เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ รอกตัวใหม่ล่าสุดราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มีลูกปืนเก้าบวกหนึ่ง ซีลกันน้ำห้าจุดนะครับ ตัวเรือเป็นกราไฟท์ spool พร้อม knob อย่างเท่นะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ว่าทั้งหมดเนี้ย อยู่รอบราคาเรือนหมื่นเลย ก็ว่าได้นะครับ คุ้มค่าแน่ๆนะครับรอกราคาแบบนี้นะครับ เราทำมาเพื่อคนไทยนะครับ รอกจากแบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ เราหวังว่ารอก Ethereum จะเป็นหนึ่งในใจคุณนะครับผมสำหรับรอกราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ว่าได้คุณภาพไปคับแก้วเลยก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตฝากฝากติดตามเว็บไซต์ใหม่ด้วยนะครับ สินค้าเพียบ คันเบ็ดเพียบ รอกเพียบ ตัวเบ็ดเพียบ เหยื่อเพียบครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย